สวัสดีค่ะ แม่ต้อยพาชมพาเลาะพ้อกันกับแม่ต้อยอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็สิพาพาเลาะชมอีกคือเก่ามื้อนี้โครงการของเฮามีหลายโครงการเลยค่ะ ขีดทางพอ โครงการของเรามื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี้น้ำเซาะ โอ้ฝนตกแห้งคักแห้งแหน่มื้อใดก็ตกมื้อใดก็ตก จนว่าน้ำท่วมเมื่อละมื้อนี้ช่างเพิ่นก็มาเริ่มมาดำเนินงานเฮ็ดคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ดำเนินงานก่อสร้างเหมือนเดิม เพิ่นก็กำลังทยอยคอยเฮ็ดคอยออกคอยนั่นคอยนี่ไปเนาะค่ะ เขาแบบเขาหยังไป ช่างของเฮา อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานช่างของเฮาเนาะค่ะ ส่วนด้านทางนี้ก็จะเป็นโครงการเฮ็ด เฮ็ดโดมเนาะค่ะ เฮ็ดโดม เฮ็ดหลังคาโดม ช่างเพิ่นก็กำลังทยอยเข้ามาเฮ็ดกำลังออกกำลังหยังเตรียม นั่นเตรียมนี่เตรียมเหล็กเตรียมหยังเนาะค่ะ โครงการใหญ่ขึ้นมาอีกโครงการหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ช่างเฮาก็ กำลังทยอยทำ ในส่วนใดส่วนหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นโดม เพิ่นสิต่อโดมขึ้นต่อโดมขึ้นเป็นเทิงหลังคาอยู่นี่ เพราะว่าเวลาเฮาไลฟ์สดเฮาก็จะบ่ได้ ยามฝนยามหยังสิเฮาก็สิได้ ไลฟ์ทำงานอย่างสะดวกสบายเนาะค่ะ หัวหน้าเฮาเพิ่น จัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังเริ่มดำเนินการก่อสร้างแล้วเนาะค่ะ สร้างโดม สร้างโดมใหญ่ใส่อยู่เลาะช่วงวางกลาง ออฟฟิศสองข้างเวทีเก่าเฮาเนี่ยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นเวทีอาจารย์สัน เวทีอาจารย์สันเพิ่นก็ตั้งไว้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ออกงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะ มันก็จะมีงานอยู่สกลนครอีกงานหนึ่ง เพิ่นก็จะได้กลับมา ไลฟ์สดอยู่ บ้านเฮา ในวันที่สิบสี่เนาะค่ะ สิบสี่นี้นาริตะไลฟ์อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าจะบ่ได้ไลฟ์อยู่หม้องนี้เนาะค่ะ ไปไลฟ์อยู่หม้องเก่า ไลฟ์อยู่หอประชุมหม้องเก่าค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลัง เตรียมการเตรียมโครง โครงเหล็กโครงหลังคาขึ้นมาอีกเนาะค่ะ แม่ต้อยพาชมการบริหารงานเนาะค่ะ ไปทางด้านนี้ก็สร้างเฮ็ดกำแพงเพิ่นเนาะค่ะ ช่างทำกำแพงก็กำลังเฮ็ดแดดร้อนค่ะพี่น้อง ไปหยังนายเท่ โอ้ไล่สดก็เป็นว่ะ อืม ทีมงานตัวน้อยๆลูกแอดมินติกจ้ะเอาไล่ไปลูกไล่ไปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง ทีมเอ้ยเอ้ย ลม นะคะ ให้กำลังแรงใจช่างเนาะค่ะ มื้อนี้ก็แดดร้อนอีกแล้วพี่น้องฝนตกมาแล้วยามมื้อเว้นก็แดดร้อน ฝนตกมาแล้วตอนกลางเว้นก็แดดร้อน โอ้ น้ำต้นนี้ไหลออกมาจาก ข้างบน ตรงนี้จะเป็นท่อน้ำ ที่ไหลออกมาจากเครื่องบ้านเนาะค่ะ ไหลมาออกจากบนบ้าน เป็นน้ำท่อ ไหลลงมา เล็ดลอดไปใส่แน่แล้วบัด ผู้ใดอยากให้กำลังแรงใจสร้างเพิ่นกะ ทักมาเด้อจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี ลางคนเพิ่นกะทักเข้ามาเลี้ยงน้ำสร้างเนาะค่ะผู้ใดอยากเลี้ยงน้ำ น้ำหวานน้ำสร้างหรือเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ทักเข้ามาหาเพจ ได้เด้อค่ะทักเข้ามา เป็นกำลังแรงใจให้ช่างเนาะค่ะ มื้อนี้มาจะคนแม่
เท่าเก่า
ต่อเก่าอ่ะ มาเด้อจ้า ผู้ใด ไล่ไล่หาน้ำหวานให้ก่อน หา เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยงน้ำหวาน เลี้ยงน้ำหวานเลี้ยงน้ำเย็นให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะทีมงานเฮ็ดกำแพงเฮา ทักมาหา ถ้า เอฟ ซี ก็ทักมาหาแม่ต้อยก็ได้เด้อจ้าหรือบ่ก็ทักไปหาอีหล่าบ้านนาชาแนลก็ได้เพราะว่าอยู่บ้านอีหล่าบ้านนาก็ขาย ขายน้ำปั่นเนาะค่ะ ผู้ใดสิอยากเลี้ยงน้ำปั่นหรือเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ทีมงานสร้างเฮาก็ทักมาได้เด้อค่ะ ทักมาหาอีหล่าบ้านนาก็ได้หรือหาแม่ต้อยก็ได้เด้อค่ะ ให้กำลังใจทีมช่างของเรา แดดร้อนอีกแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกฝนตกยามมื้อคืนแต่ว่ามาแดดยามมื้อเว็น ร้อนคือเก่า ลวดเชื่อมหม้องนี้เพิ่นสิตัดลวดออกเพราะว่าเพิ่นทุบออกแล้วเพิ่นก็สิได้ ตัดออกเนาะค่ะอ๋อ <laughs> นะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด วันนี้ทีมงานสร้างเฮามาเจ็ดคนเนาะค่ะ ทักมาเด้อค่ะผู้ใดสิเลี้ยงน้ำปั่น ไปสิเลี้ยงน้ำปั่นทีมงานสร้างของเฮา ทักเข้ามาหาอีหล่าบ้านนาชาแนลหรือบ่ก็ทักมาหาช่างน้อยก็ได้ค่ะ แดดร้อนพี่น้อง แดดร้อนฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ ฝนตกลงมาซุมื้อ ส่วนทางนั้นก็เป็น ทีมงานเฮ็ด โดมเนาะค่ะ ทีมงานเฮ็ดโดม สร้างเพิ่นก็กำลังเตรียมของ เตรียมของเตรียมหยังของเพิ่นตัดเหล็กตัดหยังของเพิ่นเนาะค่ะ กำลังเตรียม ตัดเหล็กตัดหยังเนาะค่ะ ผู้ใดอยากให้กำลังแรงใจทีมงานช่างของเฮากะ ทักมาได้เลยค่ะ แดดร้อน กำลังเตรียมโครงการ เตรียมโครงการ ใหญ่เนาะค่ะ แม่ต้อยกะ ตอนช่วงนี้แม่ต้อยกะ พา เอฟ ซี เบิง เลาะเบิงบริเวณรอบบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาเนาะค่ะ ต้นบักกอกพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นฮ่มอีกฮ่มหนึ่งเนาะค่ะ ลงไปพุ่นก็จะเป็นออฟฟิศของเฮาค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ แม่ต้อยพาชมการอัปเดตการก่อสร้างของทีมงานเฮาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยนำแหน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกับแม่ต้อยค่ะ สวัสดีค่ะ